ให้ก็บ่คัก
ความหวยมา
เลาะไปเลาะมารถทัวร์พี่น้องเอ้ยบาด <laughs> จนได้มาเปลี่ยนใส่รถ <laughs> เลาะลาย <laughs> เลาะไปเลาะมารถทัวร์ เลาะแต่ละมื้อนะมีแต่เลาะกับเลาะ สงสัยเหยียบน้ำมันกัดใส่แล้วไปลายลาย คู่มือคู่เว้นเนาะ ให้เพิ่นแปลง ให้ใส่ไม้ให้พี่น้อง <laughs> ให้สร้างผลิตให้ซะก่อนไปต่ออีกจักหน่อยนะ <laughs> เลาะไปเรื่อย ถ่ายทำเฮาเนาะ ถ่ายคลิปถ่ายทำไปเรื่อยๆ ตามให้ตามหน้า เลาะไปตามพนาบ่ฮู้ว่าสิทน เป็นถ่ายสายให้จักหน่อยก็ได้ไปต่ออีกเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เดินทางมาฮอดเฮือนเทียงยายง่องเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวยายง่องก็ได้ ใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวนะแต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นน่ะดำรงชีวิตของเพิ่นอันนี้ก็ได้ โอ้ยหัวเพิ่นอ้อมเลี้ยงแบ้หลายแนวเพิ่นเลี้ยงนั่น เพิ่นก็เฮ็ดแบบพอเพียงคือกันเศรษฐกิจเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเนาะอ้าวสบายดียาย
เออสบายดีดำหน้าแล้วรถไถเฮ็ดเปรียวได้
ง่องเฮา โอ้ มาสัมภาษณ์เบิ่งเนาะมื้อนี้เดินทางมาฮอดพี่ หน้าหนองหลวงว่าซั่นซะ
นอนดำอ่ะ
แบ่เพิ่นจักโตนี่แบ่เจ้านี่
สาม
สิบสามโตเนาะปุ้ยออกลูกใหม่งามขนาด
หลัง
กำลังเครื่อง โอ้ย
เขาก็เฮ็ดหน้าต่างหากจ้าเขาน้อยๆจะปล่อยมันออกแล้วน่ะ
มีแต่แบ่อ้อมหัวไว้กันกันแบ่ได้นี่เนาะอัน
เออแม่
อัน ตะข่ายอันฝาแยงนี่ โอ้มี ตัวนั้นเป็นสวนเจ้าอยู่บ่นั่นน่ะ
แม่มดอ้วน
ปูนกล้วยก็มีบ่ได้อึดได้อยากพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนกล้วยเพิ่นก่อน ทางนี้
พักอีโลอีเลือดแค่คุ้มอ่ะ
ปูนมีฮอดผักอีเลิศสั่นปลูกใหม่ บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเฮา สวนกล้วยเพิ่นงามขนาดพุ่นเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว สามารถเฮ็ดได้อีกผู้นี้ก็ได้ บ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้อง งามขนาดเนาะ งามงามงามหน้าเพิ่น ดำหน้าผู้เดียวอีกว่าสั้นนี่หน้าเพิ่นก็ดำหน้าผู้เดียว มาเบิ่งหน้าเพิ่นดำเนาะ มีไก่มีหยังครบวงจร หุ่นคอกแบ่เพิ่นอันนี้พี่น้อง ยามมื้อแลงเป็นไรเขานี้ให้นอนอยู่นี้คอกแบ่เพิ่น พูดหน้าเพิ่นนั่นเพิ่นดำ สิแล้วแล้วเพิ่นว่านั่นดำดำผู้เดียวอีกนี่นะ บ่แม่นธรรมดาดำเพราะหน้าผู้เดียวอยู่ผู้เดียว บ่ได้สนน้ำไผผู้มีเบิดเลี้ยงนกตูบนกกัด หอยย่ำย่างอยู่นกเขาบ่ พูน นกกระแทดนกเขาเพิ่นเลี้ยงนั่น อย่าอายเฮานี่บ่แม่นธรรมดาอีก เพิ่งตนเองได้คนผู้นี้ก็ได้ เออพูน แบ่เพิ่นนั่น เพิ่นใส่น้ำบาดาลเพิ่นนั่น อยู่สูบเอาเนาะ น้ำใส่เพิ่น ใส่น้ำบาดาลอันนั้นเถียงเพิ่น ใส่โซลาร์เซลล์ว่าซั่นไฟนะ บ่มีสายไฟต่อเข้ามาเนาะใส่โซลาร์เซลล์ เถียงเพิ่นก็ได้ มาเบิ่งบาดเถียงเพิ่นก่อนบาดนี่มีไฟโซลาร์เซลล์ใต้ยามกลางคืนนี่สิ ใต้นะ อยู่ผู้เดียวเนาะ เลี้ยงนกเขา แนวเพิ่นมัก ไปต่ออยู่บ่แต่ละมื้อนี่ โอ้บ่มีเวลานกอันหยังนกกระแทกบ่นกหยังอันนี้ โอ้ยคนมักนกมักผู้แนวมักเลี้ยงผู้แนวว่าซั่นซะ นกเขา พูน สถานที่เพิ่นอยู่นะ ธรรมดา อ่า <coughs> โอ้ย นกกระแทกพะเนียดมันอันนี้พี่น้อง
มันเฮ็ดไปแล้ว
แบ่เพิ่นคักขนาด
แม่บ่หาแต่เลี้ยงบาย
ลูกเมียนี่แม่นบ่มีแม่นบ่บ่อยู่นำบ่ยะอ้าย
มีแต่ลูกกันแหล้วเมียน่ะบ่มีแล้วมัน
นี่ปากันเลยเนาะห่างเหินกันไปแล้วว่าซั่นซะเนาะ
เดินไปแล้วเขาอยู่กรุงเทพเลยเขาก็
อยู่ไผอยู่มันแล้ว
ไอ้มันมีความสุขหลานชายว่าเฮากับพ่อใหญ่มันลง
เออ
หมอหลานเฮาลูกเอียนผู้ลอยน่ะมาอยู่นำเฮา
เออ มีหลาน
ถ้าเฮาแล้วแต่ขาแทนลงเฮาก็จะให้ลูกเคยเอากกเอาเขาบ่เอาก็แล้วแต่ละน้ำเต็มปังในเทศกาล
โอ้ โอ้
เขาบ่ดำยาเขา
โตกระดำเอาแต่ของนี่ละพอได้กิน
หาให้ก็ไกลให้แม่มดชงแถวลงกันวานเขางามนะ
โอ้หาให้เจ้าของดำเอานะเอาซ้ำพอได้กินนี่ละกุ้มว่าซั่นซะ
ดำเอาหาให้ตอน กุ้มแล้วชงแถวผู้หดพายลุ่ม
อือ พูนเพิ่นเฮ็ดนะ
เข้างามได้ปีนี้
เออเขางามปีนี้
งานบ่ค่อยมีปานใด
อ่า
ปีแล้วโอ้ได้เช้าเจ็ดสอบนะ
อ่า
ปีหน้าปีนี้จักทำได้
อืม ก็สิงามอยู่ดอก
มื่น ไอ้ปุ๋ยเล็งนะมัน
มันคักอยู่เอาปุ๋ยมาใส่ก็ขึ้นวื้อๆแหล้ว
พุ่นแม่ออกไปพุ่นก็มีแล้วพุ่นแม่พันมันมันใหญ่ๆออกได้เฉย
ปาดโธ่ อ่า
แม่พันนั่น
โอ้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะเฮิงแล้วบ่ได้มาใกล้ว่าซั่นซะ
พันได้หรอ เป็นอยู่นะ
มื้อนี้แวะมาขอบอกขอบใจหลายๆอ้ายให้สัมภาษณ์เนาะมื้อนี้ก็ได้
นี่ฮะ เออ ใครที่ข่อยยังถึงมาทัน
เออจังไดก็ติดตามกันเด้อพี่น้องช่องเดชาพาเลาะของเฮาเนาะ เลาะไปเรื่อยๆถ่ายทำพ่อพี่น้องอยู่ไสก็แวะเออ
จนบ่ได้เฮ็ดงานกูมือนี่ตะกี้เฮ็ดเฮือนซ่านแหละยากแหละ
เออยามแลงนี่แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดงาน
เฮือนก็หมดหยุดนะ
โอ้ต่อเติมนั่นนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้ยาแล้วบัด เอ้ย
เป็นสร้างอีกได้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาง่ายเฮานั่น
นี่แหละ
หากินในหลายทางอืม
มันยากก็บ่เฮ็ดแล้ว
ยามหน้าก็
แล้วมีเชี่ยวใหญ่มาใส่กอกอยู่ได้ปี
นั่น เพิ่นสิ
เชี่ยวน้อยมันใส่แต่ดอกไผ่มันได้น้ำขึ้นมาหดกล้วยแค่นี้แหละปีนี้
ดีเซล มาใส่ใหม่ว่าซั่น เออ
ตกแรงนี่
ปลูกขย
เจ็ดพันป่ายเท่านั้นเชี่ยวใหญ่
ขยายออกเนาะ
นี่ของเจ๊จอมเพิ่นออกอ้าล่นได้ของเสียงอน
เออ แน่นอนเนาะ
ใส่ตะกร้าเชื้อเดี๋ยวนี้
อืม
พอเฮ็ดนั่นแหละปลูกนั่นแหละหดโลดนี่แหละ
อืมอืม
แผนการกันนะ
อืม อ่ะก็ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะมื้อนี้ที่ให้สัมภาษณ์ให้ความร่วมมือเนาะ
งาปลูก เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าเพิ่นทำหาเลาะแล้วผมเจ้ามัน
อ่า ก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สบายดีพี่น้อง
ดี ไม่ต้องเต่าท้อยมัน